เก้าหนึ่งเก้าทันโรคกับแพทยสภา
ไปที่ เก้าหนึ่งเก้า ทันโรคกับแพทยสภาค่ะวันนี้นะคะ คุณหมอจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ PM สองจุดห้า มหันตภัยสุขภาพแห่งอนาคตค่ะ รองศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิพัฒน์เจียนสกุลค่ะ คุณหมอเป็นหัวหน้าสาขาวิชาโรคระบบทางเดินหายใจ และวัณโรค ภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล แล้วก็คุณหมอเป็นกรรมการแพทยสภาด้วย สวัสดีคุณหมอค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ PM สองจุดห้า นี่เรียกได้ว่าเป็นมหันตภัยสุขภาพแห่งอนาคตได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยครับ เพราะว่าเรามองมันไม่เห็นนะ
อืม น่ากลัวตรงนี้
<laughs> เออมันมันโจมตีเรา มันก็คล้ายโควิด สมัยก่อนเราคงจำได้ใช่ไหมฮะก็เป็นศัตรูตัวจิ๋วที่เรามองไม่เห็น
ค่ะ
แต่จริง PM สองจุดห้า พอมองได้ในวันที่มันเยอะจัดๆเนี่ย คนคุ้นเคยจะมองท้องฟ้าก็บอกได้ละครับ
อ่า ใช่ค่ะ คือเขาสามารถทำลายทุกส่วนของร่างกายได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพราะว่าด้วยขนาดที่เล็กของเขาเนี่ย มันจะทำให้พื้นผิวของเขาเนี่ยมีที่ว่างจับ สิ่งแปลกปลอมอะไรทั้งหลายเนี่ยนำไปเข้าไปสู่ปอดเราได้ แล้วก็ที่ที่
ค่ะ
คนกรุงเทพต้องคิดกันหนักต่อไปก็คือว่าตอนนี้เราสนใจฝุ่นที่เล็กกว่านั้นแล้วนะฮะ คือในฝุ่น PM สองจุดห้า เนี่ยประมาณเกือบหนึ่งในสามมันเล็กกว่าหนึ่ง
ค่ะ
เราเรียกว่าหนึ่งไมโครเมตร ซึ่งมันจิ๋วมากแล้วก็
โอ
สิบเปอร์เซ็นต์
้
เนี่ยมันเข้าขั้นที่จะเรียกว่าฝุ่นนาโนคือ ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโครนะ แล้วเราเราสนใจเดิม สองจุดห้า จนเดี๋ยวนี้คนคุ้นละ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ในในคนที่สนใจเนี่ยเราลงไปถึงฝุ่น
อืม
หนึ่งจุดศูนย์ และ ศูนย์จุดหนึ่ง เพราะเพราะอะไร เพราะมันยิ่งเล็กเนี่ย
ค่ะ
พื้นผิวก็จะยิ่งมากขึ้น และที่สำคัญคือมันทะลุทะลวงไปได้ทั่วร่างกาย
อืม โถแม้แต่ผิวหนัง
มันสามารถเข้าเส้นเลือดฝอยเล็กๆ โอ้ไปได้หมดเลยครับ
อ่า
ไปได้หมดเลยครับ
โอ้เข้าเส้นเลือดไปหัวจงหัวใจสมองสมองคือได้ทุกส่วนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ คือคือผิวหนังนี่มันมันง่ายอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นมันมันโดนโดยตรง
ค่ะ
แต่ที่มันเราหายใจเข้าไปเนี่ย
อืม ค่ะ
นอกจากมันทำร้ายปอดเราแล้วเนี่ย มันยังเข้าเส้นเลือดเล็กๆ ไปสมองไปตับไปไตไปไขกระดูกไปได้ทั่วตัวเลยครับ อันนั้นน่ากลัวมาก
อ๋อ ไอ้ที่มันกระจายไปตามเส้นเลือดตามสมองคือมันก็เข้าทางปอดนั่นเอง
ใช่ครับ เพราะว่าอากาศที่เราหายใจเข้าไปเนี่ยต้องไปแลกเปลี่ยนที่บริเวณถุงลมต่อกับเส้นเลือดฝอยนะครับตำแหน่งนั้นจะเป็นตำแหน่งที่มันทะลุเข้าเส้นเลือดฝอยของเราครับ
ค่ะ โอ้ แล้วแล้วตัวปอดเองอะค่ะ จะโดนทำลายยังไงบ้างคะ
อ๋อปอดนี่เป็นด่านหน้าเลย ก็
ค่ะ
เอ่อเรามาดูระบบการหายใจเราเริ่มต้นจากจมูกใช่ไหมจมูกคอหอยหลอดลมหลอดลมใหญ่หลอดลมฝอยแล้วก็เนื้อปอดมันก็
ค่ะ
เหมือนกับนักเลงโตฮะมันก็เกะกะละลานเข้าไปทั่วเลย
อืม ค่ะ
ก็เราก็ได้ตั้งแต่คัดจมูกมีน้ำมูกก็เป็นคอหอยแล้วเราก็เจ็บคอมีเสมหะไปหลอดลมเราก็จะไอระคายเคืองไปที่เนื้อปอดเราอาจจะเกิดปอดอักเสบติดเชื้อง่ายขึ้นเป็นวัณโรคง่ายขึ้น
อืม อื ม
หรือนานๆที่เรากลัวกันอันนี้สองอย่างนะอันที่หนึ่งก็คือมันทำให้เกิดโรคถุงลมโป่งพองในคนที่ไม่สูบบุหรี่
ค่ะ ค่ะ โอ
และสอง้ที่น่ากลัวกว่าก็คือมันทำให้เกิดมะเร็งในคนที่ไม่สูบบุหรี่
อืม โอ้โห ร้ายกาจมาก เพราะเวลาที่มันเข้าไปแล้วเนี่ยปอดสามารถจะกำจัดออกมาได้เองไหมคะ
ได้ครับส่วนหนึ่งก็คือเราจะมีเซลล์ ที่จะจับกินสิ่งแปลกปลอมแต่ถ้าเวลาศัตรูมันเข้ามาเยอะๆเนี่ยเราเราเราสู้มันไม่ทันนะเหมือนกันโควิดเหมือนกันนะเวลาถ้าเราไปสูดเข้าไปสัก
ไม่ไม่ไหวอ่า ค่ะ
สองสามหยดมันอาจจะไม่เป็นไรแต่ถ้ามากันทิ้งเป็นสิบหยดเนี่ยร่างกายมันก็เกินขีดความสามารถในการกำจัดของร่างกายอันนั้นก็จะเป็นอันตราย
ค่ะ อืมปอดสามารถกำจัดได้ส่วนหนึ่งแล้วตัวเราเองเนี่ยเราจะช่วยปอดกำจัดได้ยังไงบ้างไหมคะมีวิธีไหมคะ
ครับ ได้ครับก็มีมีส่วนที่หนึ่งก็คือว่าสมมติถ้าเราต้องออกไปนอกบ้านในวันที่ฝุ่นมันเยอะใช่ไหมครับ อันที่หนึ่งก็คือใส่เสื้อผ้าที่ มิดชิดใช่ไหมแล้วก็พอกลับเข้าบ้านเนี่ย
อ่าค่ะ
ถอดเสื้อผ้านั้นซัก ล้างนะครับแล้วก็เราตัวเราก็อาบน้ำอันนี้ก็คือป้องกันฝุ่นที่ตกค้างที่ผิวหนังเราเนี่ย
ค่ะ อืม
ที่ผิวหนังเราก็มีเส้นเลือดฝอยเล็กๆมันก็ดูดซึมได้ใช่ไหมครับ
โอ้ค่ะ
อันที่สองคนที่ มีจมูกระคายง่ายจมูกอักเสบเรื้อรังเนี่ยฝุ่นส่วนหนึ่งจะสะสมในโพรงจมูกกับด้านหลังคอเราเราก็อาจจะล้างจมูกด้วยน้ำเกลือกลั้วคอด้วยน้ำอุ่นน้ำสะอาดเพื่อล้างฝุ่นส่วนนี้ที่ที่ตกค้างอยู่ถึงแม้มันจะไม่เยอะแต่มันก็อาจจะทำลายเราได้
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนไอ้ที่เข้าไปแล้วเนี่ยเราช่วยอะไรไม่ได้แล้ว
โอ
สิ่งที่ช่วย้ได้ก็คือว่าเร่งเร่งการขับ เพราะฝุ่นเนี่ยจะขับทางพอลงเข้าเส้นเลือดก็จะไปขับทางลำไส้ทางอุจจาระเราขับขับทางปัสสาวะนะครับเราก็เร่งมันได้โดยการ
อืม ค่ะ
ทานน้ำเยอะๆนะครับแล้วก็
อ๋อ
ทำให้ลำไส้เราทำงานได้ดีมีการขับถ่ายทำปกติสิ่งที่อาจจะช่วยอันหนึ่งก็คือว่าการกินอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระเพราะว่าฝุ่นเวลาเข้าไปเนี่ยสารต้านอนุมูลอิสระจะเป็น
อืม อ๋อค่ะ
กลไกในการช่วยกำจัดเวลามันเข้าไปในกระแสเลือดเรานะครับพวกนี้ก็จะอยู่ในพวกผักใบเขียวผลไม้ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่มีฝุ่นเยอะๆทานพวกผักผลไม้หรือสมุนไพรไทยเช่นขิง
อืม ค่ะ อืม
อะไรเนี่ยฮะจะมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะนะครับก็จะช่วย
อืม
มะนาวผลไม้รสเปรี้ยวผักใบเขียวดีทั้งนั้นครับ
ค่ะ อ๋อฟ้าทะลายโจรช่วยไหมคะ
ฟ้าทะลายโจรก็จะมี ช่วยลดการอักเสบของของ ผิวหนังเช็ดเยื่อบุในลำคออะไรนี้ได้ครับ
อืม ค่ะแต่ไม่ใช่ว่าทานเป็นประจำสม่ำเสมออันนั้นไม่โอเคนะคะเพราะมันเป็นยาเนาะใช่ไหมคะ
จริงๆถ้าในขนาดที่ไม่สูงเนี่ยมันไม่ทำอันตรายละฟ้าทะลายโจร
อ๋อ
ข้อจำกัดก็คือว่าแต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าจริงๆขนาดสูงก็คือที่เขาสกัดเป็นเม็ดแหละนะฮะอาจจะมีปริมาณที่เรียกว่าแอนโดกราโฟไลนะ
อื ม ค่ะ
ถ้าใครกินเยอะๆเนี่ยคนที่ตับไม่ดีมันอาจจะมีปัญหาต่อตับได้
อืม
แต่ถ้าถ้าฟ้าทะลายโจรที่เอามาต้มต้ม กินกันเองอะไรเนี่ยปริมาณไอแอนโดกราโฟไลมันไม่สูงเหมือนกับที่เขาสกัดเป็นแคปซูลขาย
อ๋ออืมค่ะที่จริงการดูแลตัวเองคล้ายๆกับโควิดเลยนะคะคุณหมอคือ
ใช่ครับใช่ครับ
ถอดเสื้อก่อนเข้าบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็อาบน้ำสระผมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับหลักการคล้ายกันเลยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่มีขนาดเล็กแล้วก็หลุดลอดเล็ดลอดเข้าไปในร่างกายเราได้ทุกส่วน
อืม ค่ะ อืมคุณหมอทุกวันนี้อะค่ะกรุงเทพเราเนี่ย แค่เป็นสีเหลืองเนี่ยเราก็ดีใจละ เอาจริงๆสีเหลืองก็
ครับ
สีเหลืองเนี่ยก็คือเอ่อ PM สองจุดห้า ดูเหมือนไม่น่าจะเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ถ้าจำไม่ผิดนะคะ อันนี้อันนี้ก็ถือว่าถ้าเราสูดเข้าไปทุกวันก็อันตรายด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เอ่อข้อมูล ครึ่งปีหลังของปีหกแปดนะฮะเราเรายังไม่ได้ได้มาหมดกำลังพลอตกันอยู่เนี่ยครึ่งปีหลังของปีหกแปดก็คือต้นปีตั้งแต่มกราหกแปดถึงมิถุนาหกแปดนะเอ่อกรุงเทพเนี่ยมีวันที่เอ่อฝุ่นเกิน
ค่ะ
สามสิบเจ็ดจุดห้า นะช่วงช่วงครึ่งปีแรกมันจะเป็นช่วงที่อากาศแย่ใช่ไหมเราจะทราบกันเลยเนี่ยมีวันที่ฝุ่นเอ่อเกินมาตรฐาน
ค่ะ อ่า
สามสิบเจ็ดจุดห้า เนี่ยไปประมาณสักเกือบเก้าสิบวันนะก็แสดงว่า
อืมค่ะ
หกเดือนเนี่ยเรามีสามเดือนที่มันเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า แล้ว
ค่ะ
เอ่อคำถามของเอ่อพิธีกรก็ดีมากว่าเออแล้วเราเราสูดสะสม ปัญหาปัจจุบันก็คือเราไม่รู้ว่าต้องสะเรามันไม่เหมือนบุหรี่ใช่ไหมฮะว่าคนสูบบุหรี่มาวันละซองนานยี่สิบปีจะมีโอกาสเป็นมะเร็งสูงแต่ฝุ่นเนี่ย
นั่นน่ะสิ อืม ค่ะ
เอ่อเอ่อเอ่อการศึกษาในในเชิงระบาดวิทยาเนี่ยยังต้องการข้อมูล เอ่ออยู่อีกพอสมควรแต่อย่างน้อยเนี่ยเรารู้ว่าคนกรุงเทพเอ่อจมฝุ่นอยู่เอ่อตามมาตรฐานเอ่อปัจจุบันของเรานะฮะเอ่อเดี๋ยวเอ่อ
อืม ค่ะ
เกินเก้าสิบวันในหนึ่งร้อยแปดสิบวันของของต้นปีหกแปดทีนี้
อืม
ไปอีกว่ามาตรฐานเราเนี่ยมันยังสูงกว่ามาตรฐานที่องค์การอนามัยโลก
อ่า ใช่
ต้องการนะจริงๆต้องการคือสิบห้านะฮะ
ค่ะ อ๋อ
เรา เรายังสูงกว่าเกือบสองเท่าครึ่งนะฮะ แต่ไงก็ตามโอเคก็ต้องค่อยๆปรับกันไปเพราะว่า
อืม ค่ะ
ถ้าเราไปลด มาตรฐานลงเนี่ยแต่เราทำไม่ได้มันก็จะเกิดปัญหากับกับกับกลุ่มคนที่ที่จะต้อง
อืม
มีหน้าที่ตอบสนองการเข้าใจว่าโอเคเราก็ต้องลดเพราะว่า
ค่ะ
ไม่งั้นรถยนต์ก็จะวิ่งลำบากโรงงานก็จะทำกันลำบากการก่อสร้างก็จะทำกันลำบากแต่ต้องยอมรับว่า
อืม
ถ้าเรายังต้องมีกิจกรรมของมนุษย์แบบนี้
ค่ะ
สภาพ คุณภาพอากาศมันก็จะต้องแย่ตาม
อ่า แสดงว่าเอาจริงๆเนี่ยเวลาสีเขียวเนี่ยมันมันก็ยังต้อง พี เอ็ม มี PM สองจุดห้า เหมือนกันแต่มันมีไม่ไม่มากนักถูกไหมคะ
ใช่ครับก็คือถ้าถ้าถึงสีเขียวเนี่ยค่อนข้าง safe นะเพราะว่าสีเขียวเนี่ยเราเซตไว้ประมาณสักสิบห้าถึงยี่สิบถ้าสีเหลืองเนี่ย
อ่าอ่า อื ม
สีเหลืองเนี่ยมันก็คือไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้าใช่ไหมถ้ามันเกิน
ค่ะ
สามสิบเจ็ดจุดห้า อะไรมันเป็นสีส้มนะดังนั้นสีเหลืองมันอาจจะอยู่ระหว่าง
อืม
เอ่อสิบห้าถึง สามสิบเจ็ดจุดห้า ซึ่งถามว่า ปลอดภัยไหมมันก็ยังไม่ปลอดภัยไม่ไม่สามารถวางใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์โดยเฉพาะที่เราห่วงกันมากๆก็คือเยาวชน
อืม ค่ะ อ่า
ของชาติเรานะฮะที่ที่ปอดกำลังจะเริ่มเติบโตสมองกำลังจะเริ่มเติบโต
ค่ะ อืม
มันก็เหมือนกับ เขาอาจจะต้อง สูดฝุ่น PM สองจุดห้า ผมก็มักจะยกตัวอย่างว่ามันเหมือนกับเด็ก
สะสมไปเรื่อย
เยาวชนเราสูบบุหรี่ไฟฟ้า <laughs> สูบบุหรี่มวน้อยู่
ๆโอ
โดยที่ มันเหมือนกันเลยจริงๆนะฮะ
ค่ะ
ผมมักจะเปรียบเทียบว่าควันของบุหรี่ไฟฟ้ากับควันของ PM สองจุดห้า นั้นเนี่ยทำลายสมองและก็ทำลายปอดของเยาวชนไทย
อืม อืม ค่ะ แสดงว่าบางทีนะคุณหมอบางทีเราอยากจะไปวิ่งออกกำลังกายตามสวนอะไรเงี้ย พอเราเห็นสีส้มเนี่ยโอเคเราปิดเลยเราไม่ไป แต่พอสีเหลืองเนี่ยเราก็ดีใจว่าเฮ้ยพอไปได้ มันก็ไม่ดีเหมือนกันใช่ไหมคะ
อ๋อจริงๆจริงๆผมยัง ส่งเสริมให้คนทั่วไปเนี่ยออกกำลังกายกลางแจ้งถ้าฝุ่น
ค่ะ
ไม่ถึงขั้นเป็นสีแดงฮะคือถ้าสีส้มเนี่ย
อ่าฮะ
สามสิบเจ็ดจุดห้า คือปกติ สามสิบเจ็ดจุดห้า นั้นมันเป็นค่าเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ถ้าค่าเฉลี่ยในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเออจริงๆยังไม่มีมาตรฐานตกลงกันแต่เขาให้เอาเอาสองคูณเข้าไปเช่นว่า
อืม ค่ะ
ค่ามาตรฐาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในประเทศไทย สามสิบเจ็ดจุดห้า ถ้าคูณสองไปก็คือ เจ็ดสิบห้าหมายถึงว่า
อ่าฮะ
เจ็ดสิบห้า เนี่ย คนแม้แต่คนปกติก็อย่าออกไปนอกบ้านยิ่งถ้าตอนออกกำลังกายเนี่ยเอ่อเราทราบกันดีว่าเราจะสูดเอาปริมาณฝุ่นเข้าไปเยอะเพราะเราหายใจแรงกว่าปกติตั้งแต่
อืม ใช่ค่ะ
สี่ถึงสิบ เท่านะ
อ่า
นั้นนั้นเอ่อเอ่อสำหรับคนทั่วไปเนี่ยก็แนะนำว่าถ้าคุณแข็งแรงดีนะถ้าสีส้ม จะไปออกกำลังสักจริงๆครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงเนี่ย
ค่ะ
ไม่ต้องใส่มาสก์ก็ได้นะฮะเอ่อแล้วเรารีบเข้าที่ร่มเนี่ยยังได้อยู่
อ๋อยังได้อยู่ อืมอืม
แต่ถ้าสีแดงเนี่ยก็ไม่แนะนำออกกำลังกายอยู่ในบ้านดีกว่า
อืม อ๋อ แต่ถ้าสีเหลืองก็ยังโอเค
ถ้าสีส้ม ใช่ครับแต่ถ้าสีส้มแล้วคุณเป็นกลุ่มเปราะบางเช่นเป็นเด็กเล็กเป็นผู้หญิงตั้งท้องเป็นผู้สูงอายุมีโรคไตโรคตับโรคปอดเรื้อรังเนี่ยต่อไปให้เป็นสีส้มคุณก็ไม่ควรออกไป
อ่า ค่ะ อ่า คุณหมอขาแล้วถ้าเกิดว่าเราเอ่อช่วงที่ ไม่เกินไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า เนี่ย คือคือคือช่วงช่วงที่เป็นสีเขียวก็แล้วกันเนี่ย
ครับ
ปอดเราเนี่ยมันสามารถฟื้นตัวเองได้ไหมคะ
เออเออเออถ้ามันเป็น ผลเฉียบพลันเช่นการระคายเคืองหรือผลต่อการทำงานของเซลล์ที่จะป้องกันการติดเชื้อเนี่ยมันฟื้นตัวได้นะ
อ๋อค่ะ
แต่ถ้ามันเป็นเรื้อรังหมายถึงว่ามันโดน ลมควันมาอยู่อย่างนี้
อื
<laughs> เป็นเดือนเป็นปีเนี่ยต่อให้มันเป็นสีเขียวหรือสีเหลืองเราเข้าได้รับเข้าไปเพิ่มเนี่ยมันก็อาจจะ
ม
ทำให้ปอดเราฟื้นตัวยากครับ
อ๋อแสดงว่าเราไปออกต่างจังหวัดที่ไม่มีที่ไม่เกินอะที่ยังเป็นสีเขียวเนี่ยแล้วเราไปหายใจลึกๆอะไรเงี้ยที่เขาเรียกว่าฟอกปอดมันก็ช่วยยากใช่ไหมคะ
ก็ก็หมายถึงว่า ช่วยไม่ให้ปอดเนี่ยมันไม่เสียเพิ่มนะไอ้ที่เสียไปแล้วเนี่ย
อ่าอ่า ค่ะ
เอ่อมันมันช่วยไม่ได้ฮะ
อืมคุณหมอขาพอดีคุณสตาร์ถามมาบอกว่าถ้าใช้เครื่องที่นำอากาศออกจากภายนอกเข้ามากรองหมุนเวียนเข้ามาใช้ในอาคารจะมีผลอะไรไหม
อ๋ออันนี้ก็ดีครับก็คือเอ่อในระหว่างที่เรายังไม่สามารถลดมลพิษทางอากาศในที่สาธารณะได้ด้วยข้อจำกัดทางด้านการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจของประเทศหรือการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยแต่ประชาชนก็ต้องรู้จักป้องกันตนเองระหว่างอยู่ที่อยู่ในอาคารนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ อะฮะ
สิ่งที่ได้อันหนึ่งก็คือการ ปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิดนะฝุ่นมันก็จะลอดเข้ามาได้สักเช่นข้างนอกร้อยหนึ่งข้างในอาจจะเหลือสักเจ็ดสิบได้นะอันที่สองไอ้ไอ้ส่วนที่มันลอดมาเข้ามาถ้าเราบังคับให้มันมาผ่าน
ค่ะ อืมค่ะ
ช่องทางอะไรที่เราคอยดักฝุ่นมันก็จะลดลงได้อีกนะครับแล้วก็อันที่สามถ้าเรามี
ค่ะ อืม
ดักตรงนั้นแล้วถ้าลอดเข้ามาแล้วเรายังมีเครื่องฟอกอากาศอีกมันก็จะ ลดลงไปได้อีกจากร้อยอาจจะเหลือแค่สิบซึ่งก็ปลอดภัยแล้ว
อืมอืม
นะ
ค่ะ
แต่ประเด็นก็คือว่า คนกรุงเทพหรือคนกรุงผมว่าน่าจะอีก ไม่ อย่างน้อยก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่สามารถเข้าถึง
อืม อา ใช
การการการป้องกันแบบนี้ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของ
่ ค่ะ
ภาครัฐโดยเฉพาะในหลังเลือกตั้งเนี่ยเราก็ต้องช่วยกันเรียกร้อง
อา ค่ะ
ใครที่จะมานะฮะว่าต้องใส่ใจ ปกป้องสุขภาพของประชาชนโดยเฉพาะเยาวชน
อืม แต่ดูเหมือนตอนเขาหาเสียงมันก็ไม่มีข้อนี้เนาะ <laughs> ข้อที่แบบจะดูแลมีไหมคะ?
มีมีแต่แต่จะไม่ค่อยมีแต่ไม่ได้ถูก
ไม่ได้ชูประเด็น
ยกมาเด่นชัดยกเว้นยกเว้นบางพรรคที่อาจจะเป็นคนที่ขับเคลื่อนเรื่องพระราชบัญญัติอากาศสะอาดซึ่งซึ่งจริงๆในรายละเอียดส่วนนั้นเนี่ยถูกกำหนดไปแล้วว่า
อ๋อ อืม
ตัวละครต่างๆในพรบอากาศสะอาดใครมีหน้าที่อย่างไรต้องทำอะไร
ค่ะ อืม คุณพรทิพย์บอกว่าอายุ หกสิบเจ็ด ปีค่ะ กินใบแปะก๊วยที่สกัดเป็นเม็ด กินมา สิบสอง ปีละ อยากจะทราบว่ามีผลกับตับและไตไหมคะ กินเช้า สาม เม็ด เย็น สอง เม็ดค่ะ
ใบแปะกล้วยสกัดน่าจะสำหรับช่วยชะลอการเสื่อมของสมองนะครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็สารสารสกัดแปะกล้วยเนี่ยก็ถ้ากินในปริมาณที่ที่แจ้งมาเนี่ยไม่น่าเป็นอันตราย
อืม ค่ะ
ถ้าถ้าคุณไม่ได้มีโรคตับอยู่เดิมนะฮะอันนี้ก็ต้องไปเช็คดูว่าแต่ถ้ากินมาสิบสองปีแล้วอย่างนี้ได้ก็แสดงว่าตับไม่น่ามีปัญหาอะไรกินต่อได้ครับ
อืม แต่ก็ต้องตรวจสุขภาพทุกปีด้วยเหมือนกันนะคะ ดูค่าตับค่าไตนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
คุณหมอขาคนที่แบบว่ารับ PM สองจุดห้า ไปเยอะๆเนี่ย แต่ว่าไม่ได้มีอาการอะไรเลย ฉันก็ยังแฮปปี้สบายดีเนี่ย อันนี้เนี่ยแปลว่าปอดยังปลอดภัยอยู่ไหมคะ
อ๋ออันนี้เป็นอันที่เอ่อเราตอบลำบากนะก็ก็เหมือนเราสูบบุหรี่เนี่ยก็จะมีคนแค่
อ่า <chuckles>
สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองที่มีอาการมาหาเรา
อืม
อีกแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่โรคจากบุหรี่เนี่ย เอ่อกว่าจะรู้ก็อาจจะสายเกินไปเช่นเป็นมะเร็งไปแล้วเป็นปอดเป็นพังผืดไปแล้วเป็นถุงลมโป่งพองไปแล้วก็ทำนองเดียวกันก็คือ
อ่า ค่ะ
เอ่อกลุ่มที่แสดงอาการนั้นไม่เยอะ
ค่ะ
นะกลุ่มที่ไม่แสดงอาการนั้นเยอะแต่ประเด็นก็คือว่า
อื ม
แพทย์เองก็ไม่มีปัญญาที่จะไปคัดกรอง
อืม ค่ะ
หาหาว่าใครจะแจ็คพอต เป็นกลุ่มที่เกิดโรคร้ายโดยไม่มีอาการนั้นโดยส่วนตัวผมก็จะแนะนำว่าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือคุณพยายามหลีกเลี่ยง
อืม ค่ะ
การสัมผัสให้มากที่สุดการทำให้ร่างกายคุณแข็งแรง
อืม
การออกกำลังกายการกินดื่มน้ำสะอาดที่เพียงพอการทานอาหารที่มีประโยชน์มีสารที่ต่อต้านอนุมูลอิสระเราทำให้เป็น
ค่ะ ค่ะ
กิจนิสัยนะครับแล้วก็มีระบบป้องกันตัวเองเช่นอุปกรณ์อย่างที่ว่าหรืออย่างน้อยก็มีสีเขียวนะฮะพืช
อ่า ค่ะ
สีเขียวในบริเวณบ้านของเราจะช่วยดูดซับฝุ่น
อื
ได้
ม ค่ะ คุณหมอและการที่เราตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ย เราไปเอ็กซเรย์ปอดเนี่ย การเอ็กซเรย์เนี่ยจะสามารถเห็นผลกระทบ ที่ปอดได้รับจากฝุ่นได้ไหมคะ
คือถ้าจะเป็นก็คือเป็นระยะท้ายหมายถึงมาเป็นมากแล้วนะฮะสองอันที่เราจะเห็นก็คือมะเร็งกับปอดเป็นพังผืดแต่มันช้าไปในในเชิง
อ๋อ ค่ะ
การแพทย์ตอนนี้เราก็พยายามหาเครื่องมือที่จะช่วยทำให้เราตรวจจับ
อืม ค่ะ
ความผิดปกติทางปอดที่รุนแรง ให้ได้เร็วขึ้นตอนนี้ถ้าถ้า เครื่องมือที่ทางแพทย์มีอยู่ก็คือเรื่องของการทำ ซี ที สแกนแบบโดนรังสีน้อยนะครับแต่ก็
อ่าฮะ
ค่าใช้จ่ายก็ยังสูงอยู่ในอนาคตเราอาจจะมีการตรวจเลือด
ค่ะ
ตรวจลมหายใจเพื่อตรวจจับ
อืม ค่ะ
สารเคมีบางอย่างที่บ่งชี้ว่าเกิด การทำลายของปอดเราไปแล้วนะครับอันนี้ก็คงต้องรอในส่วนนี้
ค่ะ อืม แต่ถ้ารู้ไปก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ เพราะว่าปอดเราก็ฟื้นฟูไม่ได้ เพราะฉะนั้นการป้องกันน่าจะโอเคกว่า
อ๋อ ใช่ครับใช่ครับแต่แต่อย่างยกตัวอย่างมะเร็งปอดตั้งแต่มีการตรวจเอ่อเอ่อเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แบบโดนรังสีน้อยก็ทำให้เราพบผู้ป่วยมะเร็งปอดในระยะต้นเร็วขึ้นนะเราผ่าตัดนั้นก็ทำให้อายุอายุอายุก็ยืนขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีเครื่องมือที่มีความไวในการตรวจจับแล้วก็
ค่ะ อ่าฮะ อื ม
ราคาไม่ได้สูงมากก็ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับสำหรับคนที่โชคไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
เกิดโรคแต่มันยังเป็นระยะต้นแล้วเราช่วยเขาได้
อืม คุณหมอคะสำหรับคนที่เคยไปเอ็กซเรย์ปอดนะคะ แล้วก็เจอว่ามีแผลในปอด คุณหมอบอกว่าเป็นร่องรอยเนี่ยอาจจะเกิดจากว่าเคยเป็นวัณโรคมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
อ่า อันนี้เนี่ยมันก็จะยังเป็นแผลแบบนั้นอยู่เรื่อยๆ
ครับ
หรือว่าถ้าเกิดว่ามันเจอฝุ่นอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
มันจะสามารถกระตุ้นให้กลับมาเป็นวัณโรคได้ไหมคะ
ใช่ครับเป็นคำถามที่ดีฮะคนคนที่คนต้องยอมรับว่าคนไทยเราโดยเฉพาะรุ่น ห้าสิบปีขึ้นไปเนี่ยในอดีตประเทศไทยช่วงนั้นยังมีวัณโรคอยู่เยอะแล้วอาจจะเป็นวัณโรคแต่ร่างกายเราแข็งแรงแล้วก็เหลือร่องรอยแผลเป็นเหลืออยู่
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
แผลเป็นที่เหลืออยู่เนี่ยอันที่หนึ่งก็จะอยู่อย่างนั้นไปได้ตลอดชีวิตนะครับแต่ที่เรากลัวก็คือแผลเป็นมันจะกลาย
ค่ะ
กลายได้สองอย่างอันที่หนึ่งก็คือว่า
อืม
ถ้าเราได้รับสารพิษที่ทำให้ภูมิต้านทานเราลดลงหรือเราอายุมากเนี่ยเราก็ภูมิต้านทานเราลดลงหรือเราแก่เราเป็นเบาหวานเรากินยานั้น
ค่ะ
วัณโรคอาจจะกลับมาใหม่นะฮะอันอันที่หนึ่งนะครับแต่อันที่สองที่เรากลัวนั้นก็คือว่าไอ้แผลเป็นวัณโรคเนี่ยมันจะกลายเป็นมะเร็งปอดได้นะ
อืม อ๋อมันกลายได้ด้วยเหรอฮะ
ครับไอ้ตัวที่เราเห็นชัดเจนก็คือคนที่เป็นวัณโรคแล้วสูบบุหรี่เยอะ
ค่ะ
แผลเป็นวัณโรคก็จะกลายเป็นมะเร็งปอดได้เยอะขึ้นและเราก็เชื่อว่าฝุ่น
อ๋อ
PM สองจุดห้า ทำหน้าที่เหมือนกับควันบุหรี่งั้นคนที่มีแผลเป็นวัณโรคอยู่
อ๋ออืมอืมอืม
ถ้าคุณยัง โดน ฝุ่น
ค่ะ
มลพิษ PM สองจุดห้า หรือฝุ่นในที่ทำงานในโรงงานอะไรของคุณเนี่ย
ค่ะ
แผลเป็นวัณโรคคุณอาจจะกลายเป็น มะเร็งปอดได้
อืมเพราะฉะนั้นมันก็ยังเซนซิทีฟอยู่นะฮะที่จะกลายเป็นมะเร็งได้ง่ายกว่าคนที่ไม่มีแผล
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
อ่าค่ะคราวนี้มีโอ้เวลาเหลือน้อยมากเลยนะฮะขอสั้นๆนิดนึงเป็นคำถามจากคุณเอ๋ค่ะบอกว่าไปเอ็กซเรย์ปอดเนี่ยเจอเป็นเงาในปอดแล้วก็ไปซีทีสแกนก็เหมือนกับว่ามีเสมหะและมีเมือกในปอดเยอะ
ครับ ครับ
คุณหมอก็เลยนัดทำฉีดสีแล้วก็ซีทีอีกครั้งปรากฏว่าก็ไม่เจออะไรไม่เจออะไรแต่มันเหมือนมีเมือกมีเสมหะเยอะในปอดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
เอ่อก็เลยทานยา อัลเลส
ครับอะไรเลส
กับยามอนเทค อ่ากับมอนเทค
ครับ ครับ
แล้วก็เม็ดฟู่ละลายน้ำถามว่าทานยากลุ่มนี้เนี่ยไป
ครับ ครับ
นานๆเนี่ยมันจะอันตรายอะไรไหมคะ
ยายาทั้งสามตัวที่ว่ามาเป็นยาตัวหนึ่งเป็นยาต้านฮิสตามีนตัวที่สองเป็นยาที่ลดการระคายเคืองของหลอดลมแล้วก็ตัวที่สามเป็นยา
ค่ะ
antioxidant นะครับทั้งสามตัวค่อนข้างปลอดภัย
อืม
ถึงแม้จะใช้นานนะครับแต่ก็
อ๋อค่ะ
โดยทั่วไปก็คือใช้ตามข้อบ่งชี้ของแพทย์ถ้าหมดข้อบ่งชี้แล้วก็อาจจะหยุดในกรณีนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นโรคของหลอดลมระคายเคืองง่ายงั้นก็
ค่ะ อ๋อ
เป็นกลุ่มที่ควรจะต้องหลีกเลี่ยงมลพิษทางอากาศฝุ่นควันก๊าซ
ค่ะ
ควันบุหรี่ไฟฟ้าควันบุหรี่มวนให้มากที่สุดครับ
อืมแล้วปอดเราเนี่ยมันทำไมมันมีเมือกกับเสมหะที่มันอยู่ในปอดเยอะเนี่ยมันมาจากอะไรอะคะคุณหมอ
เพราะมันอยู่ในหลอดลมอะยังไม่ได้อยู่ในเนื้อปอดที่เขาบอกว่าฉีดสีแล้วก็ไม่เจออะไรก็แสดงว่าเนื้อปอดคุณยังเคลียร์
อ๋อ
แต่ระหว่างนั้นเนี่ยเวลาเราตรวจเนี่ยเราจะเห็นหลอดลมขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยมีเสมหะอุดอยู่ซึ่งต่างไปจากคนปกติเราจะไม่เห็น
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
เราก็จะ เอ่อบอกว่าคนกลุ่มนี้เป็นโรค หลอดลมระคายเคืองง่ายซึ่งซึ่ง
ค่ะ
ปล่อยทิ้งไว้เนี่ย ส่วนหนึ่งจะกลายเป็นโรคถุงลมโป่งพองได้นะฮะพอหลอดลมระคายเคืองมีเมือกไปอุดเนี่ยทำให้ถุงลมที่อยู่ส่วนปลายแล้วเนี่ย
อ๋อ อืมอืมอืม
ลมเข้าออกได้ไม่ดีหรืออาจจะมีการระคายเคืองถุงลมสุดท้ายอาจจะเป็นโรคถุงลมโป่งพองในอนาคตได้
อืม อ๋อค่ะ เออส่วนการเอ็กซเรย์ปอดที่คุณหมอนัดทุกสี่เดือนเนี่ยมันจะเป็นอันตรายอะไรไหมคะ
เอ่อเอ็กซเรย์ปอดหนึ่งใบเท่ากับเราไปยืนตากแดดสิบวัน
อ๋อ
เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หนึ่งบาทหนึ่งครั้งเท่ากับเรายืนตากแดดเจ็ดร้อยวันเจ็ดสิบเท่านะฮะ
โอ้ เออก็คือไอ้ตัวซีทีสแกน
ถ้าเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แบบโดน ใช่ครับแต่ซีทีสแกนแบบโดนรังสีน้อยหนึ่งครั้งเท่ากับเราไปยืนตากแดดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวันนะก็คือมากกว่าเอ็กซเรย์ปอดสิบเจ็ดเท่า
ค่ะ อื
แต่น้อยกว่า
มอืมอืมอืม
เอ่อซีทีสแกนปกติสี่เท่าเพราะฉะนั้น
แต่ว่าค่ะ
ใช้เท่าที่จำเป็น
อืม โอ้เสียน่าจะได้เวลาหมดกำลังสนุกเลยคุณหมอ <laughs> ท้ายสุดอยากให้คุณหมอฝากอะไรไว้หน่อยละกันค่ะ
ครับ ก็ก็ในเราเราเอ่ออยู่ในยุคที่ มนุษย์มีจำนวนมากมีกิจกรรมของมนุษย์มากขึ้นแน่นอนมันคงลุกล้ำธรรมชาติไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
มลพิษในอากาศในน้ำโลกร้อนอะไรต่างๆแต่ทั้งหมดเนี่ย เอ่อเราช่วยกันได้โดยการควบคุมการสร้างไม่ให้เพิ่มขึ้นแต่ในขณะที่เรายังควบคุมไม่ได้เนี่ยก็ต้องรู้จัก
ค่ะ
ป้องกันตัวเองหลีกเลี่ยงแล้วก็ ดูแลคนที่อาจจะช่วยตัวเองได้ไม่ดีนักเช่นเด็กผู้สูงอายุนะครับก็เป็นหน้าที่ของทุกคนร่วมกันแล้วก็สุดท้าย
ค่ะ
เราก็คงต้องหามาตรการสาธารณะที่จะช่วย ควบคุมไม่ให้มันเกินเลยแล้วก็อีกอย่างก็คือช่วยปกป้องคนที่อาจจะไม่มีโอกาสเข้าถึงการป้องกันที่มีประสิทธิภาพ
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวโอกาสหน้าคงได้คุยกันอีกนะคะคุณหมอรองศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิพัฒน์เจียนสกุลขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ครับยินดีครับ ได้ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะโอ้น่าเสียดายเวลาหมดเร็วๆ
เก้าหนึ่งเก้าทันโรคกับแพทยสภา